ชงลาซมแน่ชงลาซนะตาใช่อองกาลบมาแน่เลอปฏิิคิคชาแนบัตเทอร์โปรเจอร์โปรสแคลนเจอร์ชตอเกยอยู่ศิลปลมาแน่หอแต่ก็จะดาวดูดูล้มดนะใช่อเมียเธอมานโอ้ดูทองตะวันดีมแนบวยไม่อกรดดีมนกีบงไลไม่น้องมนปฏิยาบาลนนทิศมาน่ มันเอแล้เ <tr> ป <seine Christmas> <tr> ็นจังเดกันอนู่ม่พาดูตีวัลูกหนุ่ม่พาต้องจา่แลอลองดอ่ในเอเาะกูเองมันเงนามันคิดไม่ได้ใช่แล้วมันบอไมเนาะมันเองลอยได้ปุบใช่ใช่ใ่อายุบ้านใช่ดีอ่ะโปรชจะยลเราบายลองเบอร์เดโนอู มองจับาดาเมอเนอนอนในตดลีย์เพลของมันเองเหรออนล่ใส่ใช่ใช่เอ่ออเมยิาท้อเน่ไปยังกูเชอะอาก้าคงจะแข่งพลอยู่พอมากูบาดาดีพลหรือเพลถ้าพลสไครเจะเจอใจบุทำมาบากูไปดีแลวมันเองไปยังกูเว้อาก้าคเนาะถ้าพลกูเว้ดาจะกกาะจะควยจะกกาะจะควยไม่ป็นตัวอาก้าคงอยู่จะกกาะจะควยย่านีมันเน่แ ชาอาไนนี่นอะดวงทางไปยองฉกแรรมเพาอยูพมากูบ้าบ้าดีพอฉกรลเจอเจอใจบุพอมาบ้ากูไปดิแลมันเองวงทาวงทางฉกรลเนาะนอกเว้ยนะอัตตาสมชาตาอัตตาสมชาาใช่อามือไม่นอโดวงท้งอยู่มาบ้ากูดีอัตตาชมาชายาในมอแน่ อันไหนเว้ไปยอนจะคลายยากเวยอยู่ทำมากู้าษาดีพลอะหลุดเพราถ้าเพราะคลายจะเจอใจบูทำมาบากูิธีแลมันงยากเวยคลายนเบากูเคนหลุดเเดาควงยากเวเดาควงใช่เอาไมไม่นอตัวยากเวอยู่ทำมาบากูดีเดาควงยันใมันเนอันไหนลีแต่ยามวุ่นจะคลายเพลอยู่ กกากบาดีพลลูาาพาะ้พจะแข่งจะเจอใจบูทมาบากูวิธิลมันแน่ดี๋ยวมงเจะแขพลอยอยู่และนเปลอกข้อนองกูและน้องลองทอขวาเดี๋ยาเวนและน้องลองทอขวาใช่อมยไม่นอดูแต่ยาเวนอยู่อมาบากูดีและน้องลองถอขวรอย่าในมา,าแน่แน่ใช่อันไหนยย

อายูน้องอูจะใครเยเพราไปท้องบายายาวแน่แน่ทงจะใครเยราเพื่อยูเอามาทายชอไอ้ไว้เอามาทายรวยนะว่าเหรออันไนเลอก้าวคงนาะแล้วพลไปดีเลยมแน่ก้าวคงะก้าวจะควน่มานน่ออันไหน่ งท้าเอาะแล้วเาข้อไปดีเลยมัเนงทานออาาสมชาใช่วงท้าอตารชมาช <IP> าอันไหนเยาเวนอแล้วเอขอไปดีเลยมั้เนี่ยยาเวนอแล้วเผขอเดวานยาเกดขวอนไนลียามเวนอล้วลอขอไปดีเลยอามัเน lực lực có tia mong nó là nó lo thổ khoa. Sai tia mong quen là nó lo hộ khoa. Anh này dễ, xe mưu sầu nó lực lực có bị tì lệ mà Xe mưu sầu lực lực có nó ớt, cha ủ cầu thọ. xe mưu sầu, cha ủ cầu thọ. Ây dù nó, xe khai dễ phá lâu mà này nè. แล้วพลสือพองคูมอนเณมาเอามาลาบตาชักไคลและเ uh, you know, ืมยบามอนเณมาช้องโลคงบาตาชักไลเดออไดเซียมมอนเ่้เลสือพองคูอยู่เนาะใช่ข้าไปดูเพราฉะนี้ชักไลลำบากลำบากเบีลพาอาได้รู้ดูอะไรดูมาเนาะใช่เล็กแกลกกดาบอาเลออมบูลังชักคลก็ต้องเล ซักไสหลองครูหลองก็ได้เปียงอลูหลองเล็บเปียงละหลองเล็บถั่วละว่าดาบ้าออมซายๆๆๆมอยมาเนอายุเนาะโอไม่อลเวดูอลุดูไอ้ครูจองคือลาบ่อหุเตยะนี่อตาออครูนี่ปี๋เดมะเนมะชองฮู้เนาะช่วยป๋าได้บ่สิลาซายๆๆมะเนดอพี่เปตี้บิเกบิเกชาเนเกอลเวอคัพยุตูใจเกอใจดาบ้ามะเนดูๆลุสิละขอมะเนหอ ខ oh, ្សែអូឈុនឡាសែងមែនមិនដកខនតែនៅប្លង់ដល់មកណែហ៎អឺអូឈុនឡាផ្សេងចាខ្សែខ្សែខ្សែ